ด่วนน้าค่อมอาการโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว ร่างกายไม่ตอบสนองยา สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ กับช่อง TOUKEN SOGOOD ฮะ ไปฟังข่าวข่าวของน้าค่อมกันเลยดีกว่าฮะ เพราะว่าหลายคนกำลังเอาใจช่วยน้าค่อมกันอยู่นะฮะ จากกรณีนักแสดงตลกชื่อดังนะครับ ค่อมชวนชื่นได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไอซ์ ณพัชรินทร์นะครับ ลูกสาวและแบงค์ อธิกิตติ์ ลูกเขยได้โพสต์คลิปลง ไอ จี อัปเดตอาการของคุณพ่ออย่างต่อเนื่องนั้น วันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน ไอซ์ได้อัปเดตอาการของน้าค่อมผ่านเพจน้าค่อมโดยระบุว่า อัปเดตอาการคุณพ่อนะคะ ตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆก็ให้ไม่ได้ เนื่องจากมีอาการติดเชื้อ อาจจะทำให้แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว นี่ก็เป็นคำกล่าวของลูกสาวน้าค่อมนะครับ คุณไอซ์แล้วก็ลูกเขยนะฮะ ตอนนี้ก็ทุกคน ทั่วประเทศเลยฮะ ทั้งประเทศก็ส่งใจส่งกำลังใจไปให้น้าค่อมนะฮะ ตลกชื่อดังของเราที่ส่งความสุขให้กับ เราทุกคนฮะ น้าค่อมต้องหายนะฮะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง น้าค่อมนะฮะ สู้ๆครับ เสียงผมว่าเสียงของคนทั้งประเทศที่ชื่นชอบน้าค่อม กำลังส่งกำลังใจไปให้น้าค่อมอยู่ น้าค่อมคงได้ยินฮะ สู้ๆครับ น้าค่อม กลับมาส่งเสียง ไอ้ให้พวกเราได้มีเสียงหัวเราะกันอีกนะฮะ คลิปนี้สั้นๆครับ ส่งกำลังใจให้น้าค่อมใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ช่วยกันครับ ส่งกำลังใจอีกครั้งครับ สวัสดีครับ